บัว โอ้ยหลอนเหมือนกันนะเนี่ยสองหนึ่งอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวลอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ติดเมียกับ Breathedge คนหัวขวดสำรวจอวกาศนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมนั้นได้มายังสถานที่ที่เป็นเหมือนสถานีอวกาศของเอ่อ Breathedge Agency เขาเรียกว่า Breathedge เนาะซึ่งไอ้ Breathedge Agency เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ ผมจะใช้คำว่าอะไรดีวะมันมีมันมีไอไอเนี่ยอยู่นานแล้วอะอ่า อุ้ยคิดไม่ออกคิดคำไม่ออกเอาเอาเป็นว่าผมมาสำรวจสถานีอวกาศของมันแล้วกันนะมันเป็น เดี๋ยวเออไหนๆมันก็ต้องพูดดีกว่าอ่ะขอคิดขอคิดนิดนึง มันคือสถานีอวกาศสำหรับบริษัทที่จัดการศพชื่อว่า Breathedge เออเฮ้ยทำไมมันพูดยากจังวะเออนั่นแหละแต่พอมาเนี่ยเราเห็นคนตายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วคนเหล่านี้ตายนานแล้วนะฮะแสดงว่าการที่ยานเราตกหรือยานเราแตกระเบิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ความบังเอิญคนที่นี่หรือทุกคนที่อยู่ในละแวกนี้ตายหมดเลย นะฮะ โอ้สแกนได้ ก็เลยทำให้ผมมาสงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นใช่ไหมแล้วมันจะมีเงื่อนงำบางอย่างที่ทำให้เราเองต้องคอยมานั่งสำรวจ เหตุการณ์ต่างๆอีก
There's no such design in my catalogs.
อืม เฟรมสวยครับนั่นแหละฮะเพราะนั้นนั่นแหละเราก็เลยพยายามที่จะเดินทางไปตามที่ต่างๆนะแล้วเราก็อาจจะต้องเก็บของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พอเป็นไอเดีย นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรกินระหว่างทางเนาะอ่ะสำหรับวันนี้สิ่งที่ผมจะทำนี่คืออะไรมันมีหลายภารกิจมากเลยให้ทำเลยเช่นสำรวจนู่นทำนี่ไปลด radiation ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ไปสำรวจนอร์มังดีตรงนู้นคือ ตอนแรกผมนึกว่ามันมุกมันมี waypoint ที่ชื่อว่านอร์มังดีจริงๆนะฮะซึ่งโอเคมันอาจจะเป็นมุกของมันนี่แหละแต่ว่ามันช่วยทำให้เราไอ้นี่ได้ดีขึ้นอะหมายถึงเข้าใจเรื่องดีคือถ้าไปที่นั่นนะ คราวนี้แหละ ผมจะไปดีไหมวะ ถ้าผมไปผมต้องริบมอไซค์ไป ออกซิเจนเรามีพอแหละเนาะ อ่ะงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วผมจะริบมอไซค์ไปถึงนอร์มังดีเลยแล้วกันนะ อันนี้เราผ่านได้สบายเพราะเราใส่ชุดอ่า คุณผู้ชม ผมจะไปตรงนั้นจริงๆนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์ น้ำมันมีอยู่แล้วก็มีสามถังอยู่สบายเดี๋ยวผมอ้อมขวาแล้วกัน ไปแล้ว ไปนอร์มังดี Radiation เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ อ๋อ Radiation มันมาจากตัวนี้ใช่ไหม โอเค ชัดเจนละ เข้าไม่ได้คุณผู้ชม ต้อง lower radiation ก่อน ไม่งั้นเราไปที่นอร์มังดีไม่ได้ แสดงว่าที่นั่นน่าจะมีคนอยู่ เพราะฉะนั้นผมจะไปในที่ที่สมควรจะไป <laughs> ตั้งแต่แรกเนาะ ก็คือไปตามพวก station ออกซิเจนออกซิเจนอะไรพวกนี้แล้วกันเนาะ เออ ไปสแกนรถยนต์ดีกว่า ค้างไว้แต่ part ที่แล้วเลยไม่ได้ ทำเลย
Device of this size and design were usually installed in old space.
มาแล้วสถานที่ที่คุ้นเคย พอมีมอไซค์แล้วชีวิตดีดี อ้าว แล้วนี่ไม่สำรวจไม่ได้ อ้า ได้บลูพรินท์หนึ่งในสามเหรอวะ หืม อืม หนึ่งในสามก็หนึ่งในสามอะ อ่า ยังไงต่อเอ่ย ผมเห็นบลูพรินท์พวกนี้มันสามารถ research ที่ฐานได้เนาะ แสดงว่าถ้าเราจะ research ก็ได้ หรือว่าเราจะไปที่ map ต่างๆอะแล้วเก็บเองก็ได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่ยืดหยุ่นดีนะ ผมโอเคนะ พันสี่ oxygen station เดี๋ยวผมหาทางตรงนี้ก่อน ไอเนี่ยมาโยเนี่ย ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างตรงนี้แน่ๆเลย อันนี้พอสแกนเครื่องยนต์ครั้งที่แล้ว ผมว่ามันน่าจะซ่อมเครื่องนี้ ผมว่านี่แหละ ตัวปัญหา มันบอกว่าให้ launch Mayo เดี๋ยวคอผมเดานะ ว่ามันให้ซ่อมไอ้นี่ นี่ไง replace จริงๆด้วย อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวซ่อม มีไหม option ซ่อมเนี่ย อืม module compass floor นี่ไง Maneuver Engine จริงๆด้วย Generator Plastic Compensator โอเค รู้แล้วว่าอย่างนั้นก็ต้องสร้างแล้วต้องหาที่สร้างก่อนละ ไม่เป็นไรสำรวจที่อื่นต่อ วันนี้คือวันแห่งการสำรวจ ครั้งที่แล้วคือวันแห่งการสร้างของ อืม ไม่มีใครยิงใช่ไหมแถวนี้ โอ้โห มันกวาดเป็นเส้นเลยเว้ย อืม ต้องจอดมอไซค์ข้างนอกอีกแล้ว โอ้โห สว่างไป อืม โอ้ Space Cowboy
He gave me a brilliant idea how to enhance the handy scrap.
<laughs> โอ้ ทำให้เกิดการไอเดียใหม่ๆในการสร้าง Infinite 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 เหรอ ขอบคุณชักนอริส คุณนี่เจ๋งจริงๆเลย เก็บกลับบ้านดีครับอ้าวเต็มไม่ได้ไม่ได้ไอของมีประโยชน์อย่างนี้ต้องเอา กลับบ้านกลับบ้านขอบคุณครับคุณ คือหน้าอย่างเงี้ยดูไงก็รู้ชักนอริส นะเป็นหนึ่งในบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุด โคตรเท่โคตรเท่ มีอะไรปะมีอะไรไหม ไอ้นี่คือโซนที่มันมีอะไรนะไอ้ป้อมปืนอัตโนมัตินะคุณผู้ชม นั่นน่ะตรงนั้นน่ะผมอยากเข้าไปตรงนั้นมากเลยอะ แต่โอ้โหนั่นนั่นมันโดรนหรือป้อมปืนหรืออะไรวะนั่นน่ะ นั่นไงป้อมปืน นั่นก็ป้อมปืน เราจะมุดไปได้ไหม
Turret has noticed you.
โอ้ยหืม turret ตัวไหน notice กูโอ้โหตัวนู้น อันนี้แน่เลย แล้วถ้าเราอ้อมไปด้านเนี้ย อ๋อต้องไม่อยู่ในมุมรัศมีมันเหรอ ต้องเลาะอย่างนี้ป่ะโอ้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  อืมแล้วถ้าอ้อมไปด้านหลังอะ ได้อยู่โดนอยู่ดีเว้ย บ้าจริง ไม่ได้คุณผู้ชม ลำนี้อะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรให้สแกนเนาะอะ มีอะไรอะนี่อะไรอะ อ๋อทีวีอะ อ่า Big ที วี Blueprint แล้วก็ เก็บแก้วไปหน่อยแล้วกัน อ่าละมาคุณผู้ชมได้แล้วหลังจากไปตามหาอยู่สักพักนี่ Eventual Engine พร้อม จิ้มปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแปะปุ๊บแปะแปะ Yes Engine of Spaceship ผมว่าได้ได้ของแน่ๆเลยเนาะ แล้วก็มีหลายอย่างเลยที่น่าทำ อือฮึอือฮึโอเค อ่ะ เอ่อ มาสำรวจกันดีกว่า เอาล่ะอัปเกรดอะไรได้ของมันต้องมีว่ะจัดไปสิบนาทีเสร็จโอ้ยได้แล้ว อือหือ resource หายตัวเบาเลย เสร็จแล้ว yes ได้ blueprint ใหม่ดูซิทำไง Refine Metal กับ Lycoplasma อะไรคือ Lycoplasma วะ Igniter Item เคนโต ไม่มี ปะโท มีอะไรอีก เอ่อ Rope Fabric Lead Paint อลูมิเนียม โอเคอันนี้ได้ โอเค คุณผู้ชมจบ ผมว่ายังทำอะไรไม่ได้เลยมีของขาดเยอะเลย เพราะนั้น อ่ะ เราจะทำที่เราทำได้ก่อนก็คือเราจะไปที่นั่นเพื่อทำไอ้อะไรนะ Find a way to lunch Mayo นั่นแหละครับ เอ๊ะแต่ผมจะไปโซนนั้นได้ต้องผ่านดงหนาวไปก่อนเนาะ ผมรู้สึกว่าถ้าผ่านดงหนาวมันได้มันต้องมีไอ้เสื้อกันหนาวก่อนนะซึ่งในนั้นมันจะบอกว่าจะเป็นเหมือน engineer suit ตัวใหม่มั้ง แต่มันต้องใช้ม้วนผ้าเยอะเลย ซึ่งผมไม่มี เราจะผ่านโซนนั้นไปได้ยังไงวะผมยังคิดไม่ออกเลยเนี่ยพูดจริงนะ ไม่กล้าไปบู๊กับป้อมปืนอ่ะ ผมกลัวตายอ่ะ และแล้วเราก็มาถึงจุดที่เรารอคอยแล้วคุณผู้ชม เรากำลังจะทำการซ่อมเครื่องยนต์เครื่องนี้ โดยการเอาเครื่องยนต์ขนาดมือถือมาใส่ไว้ในมือเหรอวะ ใช้งานไงวะ อ่ะ replace นี่ไง เปลี่ยนง่ายๆ โง่ๆ อย่างนี้
Now the tank will probably be able to fly.
ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ พร้อมบินแล้วครับ อืม เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วไงต่อวะ อืม อืม แล้วคุณจะ start engine ยังไงทำไมผมมีลางสังหรณ์ว่ามันขาดของอะไรบางอย่างไปวะ มันมีลางสังหรณ์ว่าผมจะต้องสร้าง Igniter วะ จริงๆนะเนี่ย ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันอาจจะต้องใช้ Igniter เพื่อจุดระเบิดไอ้เครื่องยนต์ทั้งสี่นี้ แล้วค่อยให้เครื่องยนต์ทั้งสี่นี้บินยาวไปชนกับ Anomaly นั้น เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย อลูมิเนียมสองแบตเตอรี่สอง inductor ก็ไม่ได้สร้างยากนะ แต่ว่ามันต้องกลับไปสร้างที่นู่นอะโอ้ย โอเค กลับไปอีกทีก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ อ่ะ ในที่สุดก็ได้สักที Igniter นะอ่าฮะ อ่ะ หวังว่าคงจะใช่นะ เราอุตส่าห์ไปทำ Igniter มาแล้วดูนี่มันจะใช่ไหม ผมนึกไม่ออกว่าต้องทำยังไงอะขอให้ใช่เฮ้อะ Igniter Igniter อยู่ไหน Igniter นี่อยู่นี่ อ้าวไม่ใช่เหรออ้าวใส่ตัวไม่ได้ อ่ะงั้นต้องทำไง เข้าไปใกล้ๆ Engine และเอ่อ อ้าว แล้ว igniter ที่กูจะไปสร้างมันล่ะ อืม เอาแล้วไง มันต้องมีวิธีสิวะ อืม ต้องตัดโครงสร้างอะไรปะ อืม ผมเห็นอะไรแปลกๆตรงนั้น
Not like standard space food. Even the liner's kitchen didn't have such equipment.
อืม งั้นก็เข้าตรงนี้แล้วกัน โอ้ อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ kitchen อ้าวโอเค ถือว่าดี ถือว่าดี Box with food Stop stealing my sandwich.
If someone is constantly stealing your food, do not, under any circumstance, mix it with a laxative, an emetic, or red pepper. But I would not open this box if I were you.
อืม เป็นผมผมจะไม่เปิดนะครับ เน่าชิบหายเลยนะครับ ผมเคยบอกเลยนะ ผมเคยเอ่อลืมเก็บข้าวนะครับ ไว้ในคอนเทนเนอร์ ไม่ใช่คอนเทนเนอร์อะไรวะ Tupperware นะ เป็นเวลาสองสัปดาห์ คุณผู้ชมเชื่อไหม คือมัน มัน มันเก็บไว้นานมันจะราขึ้นใช่ไหม ของผมแม่งเกิน step ราขึ้นไปแล้วอะ ราราเนี่ยมันจะมีอยู่สอง phase นะ ก็คือเป็นพวกเอ่อ gametophyte กับ sporophyte อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคเนาะ เหมือนบอลมสี่เขาเรียนกัน ซึ่ง gametophyte เนี่ยก็คือระยะแกมมีดอะมันจะเป็นเหมือนแผ่นเมือกนะครับ หรือเป็นเชื้อราที่มันเป็นเหมือนกำมะหยี่คลุมอะนะ นั่นคือระยะแกมมีด แต่ช่วง sporophyte อะคือช่วงที่มันกำลังจะขยายพันธุ์หรือมันช่วงที่มันเป็นสปอร์นะ ซึ่งอ่ามันจะหน้าตาคล้ายๆต้นถั่วเขียวงอกขึ้นมานะครับ แล้วก็เตรียมปล่อยสปอร์ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นเชื้อราใน phase นี้กัน เพราะว่ามันต้องอยู่นานมาก มากเป็นหลักอาทิตย์ ซึ่งผมทำมาแล้ว เออ นั่นแหละ เพื่อนผมที่ไปเปิด Tupperware ปุ๊บเตรียมล้างจานปุ๊บ โอ้โห วิ่งไปอ้วกเลย <laughs> เป็นภาพที่สะใจมาก <laughs> ไม่หรอก มัน โอ้โห มันเป็นความผิดผมเองอะผมไม่น่าทิ้งอะไรไว้อย่างนั้นเลย เพราะมัน มัน มันแบบ มันล้างยาก มันเหม็น มันละอา นะครับ พยายามอย่า อย่า อย่า อย่าทำตามนะ ขอละ ขอละจ้ะ เอ๊ยยังไงวะ ยังไงวะ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ หรืออันนี้คืออะไรเนี่ย
These are the brackets mounting the tank.
อ๋อ นี่ไง
You better find them all and detach them before you start, or at best, all this debris will spin and be torn apart with the tank.
Mounting Tank Module เจอแล้ว
Right here.
อ๋อ โอเค ได้ เจอกัน พี่น้อง รู้แล้ว มันต้องเอาขายึดออก เอาละ ได้เวลา
These are the brackets mounting the tank to the module. You'd better find them all and detach them before you start, or at best, all this debris will spin and be torn apart with the tank right here.
Repair to เด็กๆจัด เรียบร้อย Detach ไปแล้วหนึ่ง มันมีขาสี่ข้างเนาะ จัดไป อ่า detach ไปแล้วสอง
You can try to repair the bracket, but since you will destroy it during the repair process, it will be easier to break it beforehand.
อืม นี่คือ ทุบมึงเลย เอ่อ ฮะ grenade หรือ blaster อุยา โอ้โห ของยากแล้วกู โอ้ย เดี๋ยว อันนี้ปลดแล้ว ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลด ยังทำไม่ได้อีกเหรอวันนี้ หือ โอ้ โอ้ ต้องกลับไปทำระเบิดอีก อ่า งานงอกจริงจัง และเราก็จะมี นี่ไง Beef Grenade เยี่ยมติดตัวไว้หนึ่งอันนะ อ่ะ สร้างเสร็จแล้วก็กลับ โอ้ เดินทางไกลอีกแล้ว เอาละในที่สุดเราก็จะได้ทำการทำลายไอ้ฐานนี้ให้เสร็จสักที จอดมอเตอร์ไซค์นี้ก่อน อ่า แล้วเราต้อง อ่า ทำไงอะ Grenade อ่ะ Grenade หรือ Blaster Require อ่ะ อ่ะ Grenade ก็ได้ ถืออยู่ในมือใช่ไหม ได้ Grenade นะ หรือไม่ให้ใช้ Explosive อ๋อ ดีนะทำ Grenade มาเนี่ย ตอนแรกผมเกือบไม่ได้ทำ Grenade มาแล้ว เอาละ จัด เรียบร้อย อีก อ๋อ มันเคลี้ยงตูมอย่างนี้เลยเหรอ อันสุดท้ายก็ไอ้มาโยเนี่ยแหละ
A very odd composition, but apparently this mayonnaise
มันเป็นเรื่องอะไรครับ
freeze. There's also no danger to the spacesuit's material, but I'm not sure it's reasonable to stay here with such visibility. In addition, the composition's density prevents you from moving quickly.
มันเป็นอะไรที่แปลกนะครับ แต่ว่ามันหนึ่งหนึ่งหยืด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 หนึ่งหนึ่ง
It would be useful to have a powerful soil analyzer with the
คือถ้าเกิดสมมุติเรามี soil analyzer คงจะดีมากนะครับอ๋อ
which is usually used by biologists in projects.
กูต้องกลับไปทำอีกแล้วเหรอเนี่ย เออ โอ้โห มันหยึงหยึงจนกระทั่งแบบ มองแล้วไม่เห็นเลย โอ้
Great idea! In addition to good speed, your magnificent transportation is vibrating so hard that by the divergent waves it produces, I can calculate the nearest obstacles and project them on your helmet screen. Uh,
อืม
wait. Nope, actually I can't.
โอเค ผมมองแล้วไม่เห็นเลย แต่ปัญหามันคือถ้ามองแล้วไม่เห็นอย่างนี้ ข้างนอกนี่แข็งโป๊ก อ่ะ แต่อันนี้มันหยึงหยึงเนาะ แล้วมีอะไรข้างในไหมฮึบ อืม นี่ไง อืม
Seems that detaching the bracket without getting your hands as well as other parts of your body dirty will be impossible.
นี่ไง ได้ละ เอาละ อย่างน้อยก็ยังหยึงหยึงหน่อยวะ เอาปลดเรียบร้อย เออไม่ใช่ อ่ะ โอเค อ่ะ ปลดหมดแล้ว อึ๊บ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 ทะลุ ฟุบ อ๋อ โอเค มาโยนี่มันหยึงหยึงดีเว้ย ปลดหมดแล้ว แล้วยังไงต่อ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้านี่มาโยมันหยึงหยึงจริง แสดงว่าอาจจะเข้าข้างในได้อะดิ ใช่ป่ะ เอาวะ อืม มันคือน้ำดีๆนี่เอง เอาชิบหายแล้วออกไงวะเนี่ย ออกก่อน ออกก่อน อืม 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 บัว โอ้ โอ้ หุ้ยหลอนเหมือนกันนะเนี่ย หลอน หลอนเลยแหละ มอไซค์อยู่ไหนวะ อ๋อ ผมต้องมี analyzer จริงๆป่ะเนี่ย คือจริงๆ มันควรจะต้องทำนะ แต่ขี้เกียจกลับไปแล้วอะ เพราะ analyzer มันต้องไป ต้อง research ก่อน แล้ว research แล้วผมจะทำได้ต่อใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มี analyzer ก็จะมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก เอาไงดี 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 อ่า เอาวะ ขับมอไซค์ลุยเข้าไปเลยแล้วกัน เอาวะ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 ฮะไป บุ๊บ อือหือ อืมตัน อันนี้ก็ ตัน ไม่เห็นถั่วเขียวกับเพี้ยวแมวอะไรสักอย่างโถ่เอ้ย และถ้านี่ไม่ใช่ทางเข้า ทางเข้าก็ต้องอยู่ในมาโย แต่มาโย ก็มีทางเข้าแค่ทางเดียวคือทางนี้ ซึ่งมันเข้าไม่ได้
An airlock seems to be intact. Seems like the gas coming from the mayo doesn't freeze.
เข้าไม่ได้สัก ที่ไหนละปะโถเอ้ย โอ้ อุ้ยกูว่าโง่ต้องนาน อ่ะ อ่ะปิดไฟดิเออ
I have a feeling that something is wrong with this mayonnaise.
ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับมายองเนสเนี่ยครับผม
Resistance to its composition, overly complex technologies are used to transport such biological debris.
อื
Although, all the tanks are specified as mayonnaise ones in all the invoices related to the liner.
ม มันดูแปลกๆนะครับเรื่องมายองเนสไม่รู้มันแปลกไงแต่ว่าเอาเป็นว่าเราเข้ามาแล้วมีอากาศหายใจด้วย โอ้ โอ้มีของด้วย โอ้โอเค โอ้กินน้ำก่อน ไอเราก็กลัวแทบตาย แต่ความกลัวคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์อยู่รอดนะครับคุณผู้ชม สัญชาตญาณสร้างให้ความกลัวนี้อยู่ในสมองเพื่อให้เรานั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่บ้าผุ่มบางเกินไปผมเคยได้ยินเนี่ยกรณีที่ว่าสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยการทดสอบความอยากรู้อยากเห็นนะมนุษย์เราจะมีความกลัวมากกว่าอันอื่นใช่ไหมแต่อย่าง ปลาฉลาม
This vacuum cleaner is called Rocket for a reason.
เนี่ย
With it having such a powerful engine, it is really possible to fly it if you bypass some technical limitations.
อ่า Rocket Blueprint คืออะไรนะเมื่อกี้พูดอย่างนะฉลามใช่ไหมฉลามเนี่ยเขาบอกว่ามันมีผลเออเขาบอกว่าฉลามอยากรู้อยากเห็นวิธีการจะทดสอบทำยังไง งับไงครับ ก็อย่างว่ามันไม่มีมือไม่มีอะไรจะ test เนาะเพราะนั้นสิ่งเดียวที่มันทำได้ก็คือเอาปากงับอะ เราก็เลยเห็นว่าทำไมมันดู aggressive มากเพราะว่าจริงๆมันแค่มันแค่อยากเสือกครับผม โห
Unbelievable. This is heaven knows what, but it's certainly not a simple tank for storing food products.
อะไร เนี่ย ดูไม่เหมือนเอ่อที่สำหรับเก็บ food product เลยนะครับ นี่มันใหญ่กว่า location ข้างนอกว่ะเนี่ย โอ้โห เรซินเรซินนี่อะไรอะ rubber โหมีของแปลกๆอีกแล้ว airlock พัง nutrient pack อ่าฮะ เก็บจับแดกให้หมด มีเอกสารโอน้ำเปล่า โอ้โห ที่นี่มันเป็นแหล่งวิ research วิจัยอะไรสักอย่างแน่ๆเลย กินก่อนถามทีหลัง อ่าซดให้อิ่ม น้ำเยอะไม่เป็นไร เราต้องทำอะไรกับไอ้ข้างในนะปะ ประตูนี้ unlock อยู่ อืม มีข้อมูลอะไรไหมเอกสงเอกสารอะไรไหม ไม่รู้เรื่องกระเพี้ยวอะไรสักอย่างเลย มันไม่ใช่มายองเนสธรรมดาใช่ไหมเนี่ย แสดงว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์ทางการทหารที่มันแอบมาลักลอบทำหรือเปล่า อุ้ย อืม อืม ดีนะเราใส่เสื้อ engineer มา เอาละ อุ้ย นี่ครับ เจอแล้ว นี่ไง
All data indicate that the mayonnaise is not mayonnaise, and the tank was an integral part of the systems of the lighter Unmade.
นี่ ไงคอนโซล มันเห็นชัดแล้วว่ามายองเนสที่ว่ามันไม่ใช่มายองเนสจริงๆ
Even just out of scientific interest.
มันอะไรเป็น มันเป็นอุปกรณ์การทดลองทักอย่างทางวิทยาศาสตร์นะครับที่น่าสนใจมาก ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรมันยองแยงยองแยงยองแยงเงี้ย โอ้ first aid เอ่อที่นี่มีอะไรประหลาดประหลาด คือเกมเนี้ย นอกจากปั่นแล้วยังประหลาดเจอเกินจินตนาการผมไปเยอะเลยเนี่ย คือผมนึกไม่ออกเลยว่าไอ้
A special patch and a bloated spacesuit indicating increased gas production due to excessive broccoli eating.
ฮึม
All this points out that the body belongs to the Green Universe Radical Group. If the possible moral constraints are no problem, this bag of methane, hydrogen, and organic residues can be used to provide initial acceleration to the centrifuge. You only need to figure out how to do it.
อ๋อ อ๋อ มันต้องปั่นมายองเนส แต่ว่า มันปั่นไม่ได้ เพราะว่าเครื่องมันยังไม่ทำงาน อ่า ใช้ผมเดามันทำไม่ได้ ใช้กึ๊บ Centrifuge valve damage อ๋อ ต้องหมุน โอเค อ่ะเฮีย เฮียช่วยผมหน่อยเฮีย เฮียอยู่นิ่งๆนะเฮียนะ แล้วเดี๋ยวผมจะขอใช้ อือหือนี่ อันนี้โคตรโชคดีทำ Igniter มา ใช่ไหม ผมมีอีก เอ้ย ทำไมมันเข้าหน้านะวะ ผมมี Igniter พอดีเนี่ยที่ทำมาเนี่ย โอ้ยนึกว่าจะเสียเที่ยวแล้ว ไม่เสียเว้ย ว้าว ว้า ว
Despite the fact that the task
ขอบคุณมากครับ ผม
gas to create a miniature engine with an igniter, your barbaric method of directly lighting your rear end is quite.
วู้ โอ้รู้สึกไม่เสียเที่ยวแล้ว
It's time to check the fuel tank.
ดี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  โอ้โห หมุนเร็วเว้ย โอ้โหอุ้ยอุ้ยเอาละ พร้อม ทำงานได้ พร้อม เตรียมปล่อยในสาม สอง หนึ่ง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว
Something went wrong. On the one hand, this is bad news.
ออกออกสิ ครับออก
On the other hand, we are still not flying directly into the core.
ออกสิ ครับ ชิบหายละ ออกไหนวะ
But I advise you to get out of here as soon as possible. Alive. We need to find another Way. Yep, go up there, through the tube.
เออ เออทางไหน อะ
The core was damaged and the mayo from
ประตูใช้ไม่ได้ หน้าต่างใช้ไม่ได้
Use the same way for evacuation.
ชิบหายละ ประตู หน้าต่าง ประตูเปิดไหม เปิดไหม ไม่เปิด ไม่เปิด กูจะออกไหนได้ ทางนี้ ทางนี้ไปไม่ได้อีก ข้างบน ข้างล่าง เอ่อ ยังไงดีวะ ทางนี้ เฮ้ย ผมประสาทแดกหมดแล้วเดี๋ยวนะ ออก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  ทางไหนเนี่ย ทางไหนเนี่ย ทางไหนอะ ประตู เมื่อกี้ก็ลองแล้วนี่ แล้วมันมีทางไหนให้ออกอีกอะ ใช่ป่าวะ เอาวะ เจ็บเป็นเจ็บ ตายเป็นตาย อ่ะ ไปเว้ย โอ้ ว้า โอ้ย ลอย
Your incredible dexterity, together with luck and incredibly
โอ้ คุณนั้นพริ้วมาก โอ้
In any case, there's a decrease in the core's activity. If nothing
คุณนั้นพริ้วมากเลยนะครับ ผมใช้เวลาเกือบสาม ปีนะครับกว่าจะออกมาได้
the task will be considered completed.
โอ้ ยิงโดนแล้ว เรียบร้อย
I can't say for sure, but apparently there is a backup power cell in the newest nuclear warp installation in the core of the liner.
ผมบอกไม่ ได้นะครับว่าเกิดอะไร ขึ้น
What we have seen is one of the most protected government secrets, and the presence of a green universe radical there confirms their involvement in the catastrophe.
อืม แต่ มันมีมีบางอย่างที่เป็น นิวเคลียร์วาร์ปนะ ครับ อืม เกี่ยวข้องกับ Green Universe อะไรสักอย่างแน่นอน โอ้ โอเค อย่างน้อยเราก็ทำได้อีกสองอันแล้วเนาะ ที่เหลือก็คงต้องหาวิธีการจัดการกับป้อมต่างๆไป โอ้โห เล่นซัดนานเลยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับที่ติดตามในวันนี้นะฮะ ผมก็มืดแปดด้านแล้ว แล้วเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งหน้าเนี่ยมันจะต้องทำอะไรต่อนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้ากับเกมเมอร์ติดเมีย แล้วก็ Breathedge คนหัวขวดสำรวจไปทั่วมั่วซั่วชิบเป๋งเลยนะครับ เออ สวัสดีครับ